สวัสดีค่ะวันนี้แม็กได้ชุดใหม่นะคะ วันนี้แฟนสิมาใส่ชุดกันหนาวแล้วพี่น้องสำหรับหมาเนาะช่วงฤดูหิมะตก คุณนะ แม่ย่าเพิ่นซื้อให้นะจ๊ะ มึง โอ้ได้ตามไหม ตัวใหญ่ก็ย่างไปย่างมาอยู่พี่น้อง อิสุ
Medical.
อิสุ คุณนะ โอ้โหแม็ก ได้ชุดใหม่เลยเหรอ อือหือ เพิ่นได้ชุดใหม่ทั้งชุดเนาะพี่น้อง เพิ่นเนี่ย ว้าวแม็ก เท่มาก นี่หลังจากเฮาใส่ชุดเด้อพี่น้องมาเบิ่งกันเลย เวลาเพิ่นออกมาข้างนอกแล้วจ้ะเห็นบ่พี่น้อง เขาก็สิใส่ชุดจังซี่ไหนแม็กให้พี่ๆป้านดูก่อนเห็นบ่เท่บ่พี่น้อง ชุดกันหนาวของสำหรับน้องหมานะจ๊ะ นี่เพิ่นสิได้บ่หนาวเนาะพี่น้อง ว่าตอนนี้มันก็ หิมะแบบ ตกเนาะจ้ะตกกับซุมื้อแหละพี่น้อง เพราะว่าเราก็เหลือต้นหมาเนาะจ้ะหมาเพิ่นตัวน้อย แต่ว่าตัวใหญ่สีขาวนั่น ที่บ่ได้ซื้อให้เพราะว่า เขาเป็นหมาพันธุ์ที่แบบ ขนเขาหลายเนาะพี่น้อง แฟนบอกว่าเขาบ่คือตัวน้อยตัวน้อยสิหนาวแต่ว่าตัวใหญ่เขาสิมักหิมะ ไม่เขาจะเป็นหมาที่มักหิมะมากเขาชอบแบบกลิ้งเล่นกับหิมะเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อหลังถ้านางเล่นหิมะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเนาะจ้ะ พุ่นน่ะแม็ก ชุดนี้แม่ย่าซื้อให้เพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นน่ะแท็กซี่ แนมไปตรงไหนก็มีแต่หิมะพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ ขาวสวยงาม พุ่นน่ะบริเวณรอบๆนะจ๊ะ เพิ่นน่ะเพิ่น บ่มีแดดเด้อจ้ะพี่น้อง ฤดูนี้สิบ่ค่อยมีแดดเนาะจ้ะ ย่างก็ต้องระมัดระวังเนาะจ้ะเบิ่ง อันตราย พุ่นน่ะพี่น้อง ติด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  ต้นไม้ แท็กซี่ อันนี้ก็สิพามาย่างเป็นประจำเนาะจ้ะ เช้า บ่ายเย็น สามเวลาเนาะจ้ะแต่ถ้ามื้อใดแฟนมีประชุมแหน่บ่ค่อยมีเวลาว่างก็สิเป็นแบบ สองครั้งต่อหนึ่งวัน ขออภัยหลายๆนะจ๊ะพี่น้องเมื่อกี้ น้องหมาเพิ่นเห่าหมาตัวอื่นเนาะจ้ะเพิ่นเห็นหมา เขาก็เอามาเหี่ยวตอนเช้า มาย่างคือกันเนาะจ้ะ พุ่นน่ะ โอ้โห ตอนนี้ก็วันเสาร์พี่น้อง เช้าวันเสาร์ของประเทศฟินแลนด์ แม็กซี่แม็กซี่
Max, Max, Max.
คุณ
Maxi, Max, Max.
แม็ก สี่แยกไฟแดงนะคะ ลงมาแล้วพี่น้อง
Max.
แม็กซี่
Max.
นะ
Max.
แม็กซี่ไม่ไม่ ไม่
Max.
โจกหิม ไปรอรถเมล์ แม็ก คุณนะคุณนะ ตัวสีขาวเห็นหิมะมาได้แล้วพี่น้อง กระโดดขึ้นกองหิมะแล้วเพิ่น อันนี้ตอนเช้าเขาก็จะมีรถมาเกตนะพี่น้อง มาเกตหิมะออกจากทางให้คนย่างนะจ๊ะ ให้คนสามารถย่างได้ เพราะว่าถ้าบ่เกตมันก็จะสูงสินะจ๊ะพี่น้องเนาะ สูงเนี่ยมันจะแบ่งชั้นเนาะ แต่ว่าตรงยางระมัดระวัง ไม่
Mike.
โอโดตา คุณนะคุณ พี่กับน้อง นี่จ้ะ อืม แท็กซี่ แฟนแฟนขี้อายผมไม่รู้ ซีเชื่อเทม โอ้พี่น้อง คุณน้องเอี้ยว คุณน่ะ ตัวสีขาวแล้วพี่น้องถ้าเขาเห็นหิมะบ่ได้ ย่างย่างย่างลุยหิมะ เพิ่นมักคักคุณน่ะ อืม คุณเห็นบ่ บางเทื่อเพิ่นก็สิมักเอาโตถูกับหิมะนะพี่น้อง แต่โตสีดำน่ะ เพิ่นโตน้อยนะจ๊ะแล้วหิมะก็สูง น่ะเพิ่นกระโดด คุณน่ะ มาสิ คุณน่ะ แนมสีขาวงามเนาะพี่น้อง แต่ว่าที่จริงแล้วหิมะบ่ได้สะอาดเนาะจ้ะพี่น้อง สังเกตดีๆบ่จ้ะ มันจะเป็นออกสีดำๆเนาะพี่น้อง เนี่ย สีดำๆ สิ โอเค คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้อง เจอพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ เพราะว่าอันนี้ก็เอาวิดีโอของแม็กมาให้เบิ่งเนาะจ้า ที่เพิ่นได้เสื้อใหม่เนาะพี่น้อง นี่นี่แคฟู ไปเลยเด้อจ้า